ดีจนต้องแชร์กับประโยชน์ของชา 1. ชาช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ ในชาครับอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโพลีฟีนอลครับหลายตัวที่ช่วยต้านการอักเสบและความเสื่อมในร่างกายของเราครับมีบทบาทในการชะลอการเกิดโรคที่มีสาเหตุจากอนุมูลอิสระ ซึ่งถือครับเป็นคุณประโยชน์ของชาที่ช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรงและช่วยต่อต้านยับยั้งโรคต่างๆได้อีกด้วยนะครับผม 2. ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดครับผม สำหรับครับคนที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่2ครับมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง เกิดจากการดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลินหรือร่างกายครับไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ครับมีการศึกษาครับการดื่มชาเพื่อสุขภาพครับพบว่ามีสารโพลีฟีนอลและแคนเทซินในชานะครับที่ช่วยเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดระดับน้ำตาลที่สะสมในร่างกายของเราได้อีกด้วยนะครับผม 3. ช่วยบำรุงหัวใจครับผม มีการศึกษาครับพบว่าประโยชน์ของชาครับ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาดำครับหรือชาต่างๆครับจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลไม่ดีได้ครับและลดระดับความดันโลหิตซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจครับและหลอดเลือดอีกครับและอีกงานวิจัยครับพบว่าคนที่ดื่มชาเขียววันละ4ถ้วยขึ้นไปครับเป็นเวลา8สัปดาห์มีความเสี่ยงที่จะลดลงจากการเป็นโรคหัวใจวายถึง 32% และลดระดับไขมันไม่ดีอีกด้วยนะครับผม 4. ช่วยบำรุงสมองครับผม ในชาครับมีคาเฟอีนครับแต่ มีปริมาณน้อยกว่ากาแฟครับซึ่งมีงานวิจัยว่าคาเฟอีนครับช่วยเรื่องการทำงานของสมองเพิ่มเรื่องการตื่นตัวมีสมาธิและความจำดีครับเพราะว่ามีกรดอะมิโน L-ธีอานินครับที่ช่วยเรื่องบรรเทาความเครียดช่วยให้อารมณ์ดีครับมีการศึกษาครับคนญี่ปุ่นครับอายุ 50-69 ปีครับเพราะว่าการดื่มชาครับจะช่วยให้มีสมาธิและความจำได้ดีอีกด้วยนะครับผม 5. ช่วยผ่อนคลายครับผม ชาครับมีสารต้านอนุมูลอิสระและมีกรดอะมิโนครับซึ่งมีการทดลองพบว่าช่วยลดฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความเครียดความกังวลซึ่งจะทำให้รู้สึกสงบและผ่อนคลายขึ้นครับรวมถึงกลิ่นของชาสมุนไพรครับเช่นชาลาเวนเดอร์จะช่วยทำให้จิตใจสงบและหายคลายเครียดได้ครับผม 6. ช่วยให้แก่ช้าลงครับผม ในชาครับมีสารต้านอนุมูลอิสระครับช่วยล้างสารพิษขับสารพิษมีผลช่วยชะลอความแก่ครับป้องกันริ้วรอยมาก่อนวัยครับและอย่างครับช่วยลดไขมันส่วนเกินที่สะสมในร่างกายของเราได้อีกด้วยนะครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน